สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy นะคะ วันนี้MeeOyมีเมนูขนมหวานจากผลไม้ ซึ่งทานแล้วสามารถดับกระหายคลายร้อน มันคือเมนูวุ้นแก้วมังกรแดงกับลำไยในน้ำเชื่อมราดด้วยกะทิ ซึ่งเป็นเมนูที่ได้ความหวานจากน้ำมะพร้าวน้ำหอม น้ำกะทิ ใบเตย ลำไย และมีความหวานจากน้ำเชื่อม และเมื่อเพิ่มน้ำแข็งเข้าไป เวลาทานจะรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้น ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจยังไม่เคยลองทำทานเอง สามารถทำตามMeeOyได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นMeeOyฝากกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปของMeeOyขอบคุณมากค่ะ ขั้นตอนแรกMeeOyปอกเปลือกลำไยก่อนค่ะMeeOyจะใช้ลำไยประมาณครึ่งกิโลนะคะ หลังจากเอาเมล็ดออก และMeeOyจะนำลำไยไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณสองน้ำหลังจากที่ล้างน้ำจนสะอาดแล้วขั้นตอนต่อไปคือการคว้านเอาเมล็ดลำไยออก โดยการใช้ปลายมีดแหลมหรือมีดคว้านแทงบริเวณขั้วของลำไยและหมุนปลายมีดแหลมไปตามบริเวณเมล็ดลำไยโดยครบรอบ เมล็ดลำไยจะหลุดออกมาง่ายๆตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ หลังจากนั้นพักทิ้งไว้แล้วเราไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีลำไยที่แกะเอาเมล็ดออก ห้าร้อยกรัม เนื้อแก้วมังกรแดง สามร้อยกรัม น้ำมะพร้าวน้ำหอม เจ็ดร้อยกรัม น้ำตาลทราย สามร้อยกรัม น้ำมะพร้าวน้ำหอม สามร้อยกรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ใบเตยสามใบขมวดเป็นปม ผงวุ้น ยี่สิบห้ากรัม และกะทิ สองร้อยกรัม MeeOyใช้กะทิกล่องนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งนะคะMeeOyเทน้ำมะพร้าวน้ำหอม เจ็ดร้อยกรัม ลงไปในหม้อ เติมผงวุ้น ยี่สิบห้ากรัม และทำการคนส่วนผสมให้ผงวุ้นละลายดี หลังจากนั้นพักทิ้งไว้ก่อนนะคะMeeOyจะไปทำการบี้เนื้อแก้วมังกรแดง สามร้อยกรัม โดยการใช้ส้อมบี้นะคะบี้ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้มีเนื้อของแก้วมังกรแดง เวลาทานจะได้รสสัมผัสของเนื้อแก้วมังกรแดงนะคะ เมื่อทำการบี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOyจะคนส่วนผสมของน้ำมะพร้าวและผงวุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ และจึงเติมแก้วมังกรแดงลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ในระหว่างที่พักส่วนผสมของวุ้นแก้วมังกรแดง MeeOyจะไปทำน้ำเชื่อมค่ะ ตั้งหม้อเปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน เติมน้ำมะพร้าวน้ำหอม สามร้อยกรัม ตามด้วยใบเตยสามใบขมวดเป็นปม ต้มใบเตยกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำมะพร้าวน้ำหอมมีกลิ่นใบเตยมากยิ่งขึ้น MeeOy จะใช้เวลาในการต้มน้ำมะพร้าวน้ำหอมกับใบเตยประมาณ ห้า นาที แต่ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการให้มีกลิ่นหอมมากกว่านี้ก็ยืดระยะเวลาออกไปได้ค่ะ แต่ต้องระวังน้ำมะพร้าวน้ำหอมจะแห้งลดจำนวนลงค่ะ หลังจากที่ต้มใบเตยกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมนานถึง ห้า นาที MeeOy เติมน้ำตาลทราย สามร้อย กรัมลงไป ปล่อยส่วนผสมให้เดือดและให้น้ำตาลทรายละลายเองนะคะ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายดีแล้ว MeeOy คนส่วนผสมอีกครั้ง และจึงปิดไฟ นำส่วนผสมของน้ำเชื่อมไปกรอง กรองเพื่อให้ส่วนผสมของน้ำเชื่อมมีความสะอาดมากยิ่งขึ้น หลังจากที่กรองส่วนผสมของน้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปMeeOyไปทำวุ้นแก้วมังกรแดง หลังจากที่พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที MeeOyนำหม้อตั้งไฟโดยใช้ไฟกลางนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมเดือด และจนกว่าผงวุ้นละลายดี ไม่เป็นเม็ดติดไม้พายเมื่อผงวุ้นละลายดีไม่ติดไม้พายแล้วนะคะ MeeOyปิดไฟค่ะ และยกหม้อลงออกจากเตา หลังจากนั้นMeeOyจะทำการกรอกส่วนผสมของวุ้นแก้วมังกรแดงลงไปในลูกของลำไยนะคะ MeeOyจะใช้ช้อนชงกาแฟนะคะ หรือจะใช้ช้อนอะไรก็ได้ค่ะที่มีขนาดเล็ก ก่อนที่จะทำการตักหรือกรอกวุ้นแก้วมังกรแดงลงไปในลูกลำไย ให้ใช้ช้อนนะคะ คนส่วนผสมของวุ้นแก้วมังกรแดงในหม้อทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นแก้วมังกรแดงในหม้อเขาเซ็ตตัวไวค่ะ หลังจากที่ทำการกรอกเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมที่เหลือMeeOyจะเทใส่ภาชนะที่MeeOyเตรียมไว้ พักส่วนผสมให้หายร้อนและเซ็ตตัว และนำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หลังจากที่แช่ตู้เย็นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้ว MeeOyจะใช้ช้อนตักแยมนะคะ เป็นตัวช่วยกรีดบริเวณขอบของภาชนะเพื่อให้วุ้นหลุดออกมาง่ายๆ หลังจากนั้นคว่ำภาชนะและเคาะเล็กน้อยวุ้นก็ออกมาแล้วค่ะMeeOyจะแบ่งส่วนผสมของวุ้นออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกMeeOyจะทำเป็นเส้นนะคะMeeOyก็จะใช้ที่ขูดมะละกอนะคะ ทำการขูดแก้วมังกรแดงในส่วนนี้ให้หมดเลยค่ะ ส่วนวุ้นแก้วมังกรแดงที่เหลือนะคะ MeeOyจะหั่นเป็นลักษณะของลูกเต๋า ท่านผู้ชมสามารถหั่นให้ได้ขนาดที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ ขนาดที่MeeOyหั่นนะคะ จะมีขนาดประมาณ หนึ่งเซนครึ่งนะคะ หรือ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หลังจากที่หั่นเป็นรูปลูกเต๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ MeeOyจะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะไปทำส่วนของกะทิเพื่อเป็นซอสสำหรับราดบนขนมนะคะ MeeOyตั้งหม้อนะคะ ตอนนี้MeeOyยังไม่เปิดไฟค่ะ เติมกะทิ สองร้อย กรัมลงไป MeeOyใช้กะทิกล่องนะคะ หลังจากนั้นMeeOyเปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน และเติมเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าเกลือละลายดี และกะทิเดือดเล็กน้อย อย่าต้มนานจนกะทิเดือด เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้กะทิแตกมันดูไม่น่ารับประทานนะคะ เมื่อเกลือละลายดีแล้ว และกะทิเดือดเล็กน้อยตามภาพในวิดีโอนะคะ MeeOy ปิดไฟค่ะ นำกะทิเทใส่ภาชนะหรือชามที่ท่านผู้ชมเตรียมไว้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมต้องการให้กะทิมีความสะอาดมากขึ้น และมีความเนียนนะคะ ท่านผู้ชมสามารถกรองกะทิก่อนนำมาใช้ได้ค่ะ เมื่อส่วนผสมต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมตักส่วนผสมใส่ถ้วยอย่างละนิดละหน่อยนะคะ เติมน้ำเชื่อมใส่น้ำแข็งราดด้วยกะทิ ในปริมาณที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมลองทำทานดูนะคะ เหมาะกับอากาศร้อนๆมากเลยค่ะ MeeOy ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ MeeOy ตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใด MeeOy ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ